สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้พบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ ณัฐมีรถสวยๆนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆ มานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาเบามากๆนะคะ อยู่เพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ใครที่สนใจติดต่อมาหาณัฐได้เลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลย ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาด อยากได้เป็นเจ้าของอยากได้ครอบครอง รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลย หก กไก่รจุฬา หกสามสี่ศูนย์ กรุงเทพมหานคร เป็นโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะโคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลย คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ ไม่ใช่รถแท็กซี่กับสีนะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปได้นะคะ ล้อรถคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กอัลลอยจากโรงงานนะคะ น็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ช่วงล่างของรถสภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้ม รอยซีลเดิมๆจากโรงงาน หัวน็อตสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ยางนะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูทั้งสี่ด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกัน ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติสเขาเลยนะคะ กุญแจนะคะ หน้าตากุญแจเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ลูกค้า สัมผัสใกล้ๆนะ ปลดล็อกได้เลยนะคะ ปลดล็อกล็อกรถนะคะ ได้ใกล้ๆเลย เพียงแค่เอากุญแจมาแตะด้านข้างนะคะ ลูกค้า ไม่จำเป็นต้องกดปุ่มเลยนะคะ คันนี้ ภายในนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันหกสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะคะ ได้เป็นปุ่ม Engine Start นะคะ ลูกค้าเป็นกุญแจ Keyless Start มือ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับ มีที่วางแก้วน้ำ ขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า แอร์เป็นแอร์กลมๆหมุนได้ สาม ร้อยหกสิบ องศานะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียง ลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลย สภาพพวงมาลัยเดิมๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำด้านข้างให้ด้วยนะคะ ฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์ใดๆเลยนะ ในส่วนของเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ ลูกค้า หัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่แล้วก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะ ใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนั่งสบายๆ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งเก็บสัมภาระได้นะคะ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้สองรูนะคะ ภายในตกแต่งเป็นโทนสีเบจทำให้รถดูกว้างดูสว่างมากขึ้นนะคะ สวยๆเลย คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวสวยงามเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตัว Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ ลูกค้าโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะ กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาแล้วนะคะ ลูกค้ามีไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้นะคะ ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะใครที่สนใจคันนี้นะคะ รีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของรถคันนี้นะคะ กว้างๆกันเลย บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดทั้งสองฝั่งนะคะ บอดี้ด้านล่างนะคะ มีครบเลยนะคะ อุปกรณ์ครบ ล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะคะ บอดี้ด้านล่างไม่มีรอยสนิมกัดกินเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ การันตีโครงสร้างให้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินเลยนะคะ รอยซีลเดิมๆจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ คันนี้สวยๆเดิมๆ ได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ ใครสนใจโทรมาหานัดได้นะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคส ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ อันติสเป็นรถที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์เลยนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ ลูกค้ารับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังใครที่สนใจห้ามพลาด รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้า แห้งๆ เดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนการันตีให้นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ ไม่ใช่รถแท็กซี่อย่างแน่นอนนะคะ ตรวจสอบได้นะคะคานหน้าเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอหัวน็อตไม่มีรอยขยับเขยื้อน จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานด้านในนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดอยู่นะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยไขเลย หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบนะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะ คันนี้นะคะ รับรองว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ สวยเดิมเลยนะคะ คันนี้สวยๆเดิมๆห้ามพลาดนะคะ กับรถ Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาเบาๆนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ค่างวดตกอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กลางๆ เท่านั้นเอง ลูกค้าเงินเดือน หมื่นห้าพัน นะคะ ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำเลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ ติดต่อหาณัฐได้เลย เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ อยากเข้ามาดูรถจริงมาได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ